TikTok Studio มันเปลี่ยนเป็น Live Studio แต่เมื่อไหร่วะ จริงปะเนี่ย อ๋อสวัสดีครับไม่ได้ไลฟ์นะครับ ไม่ได้ไลฟ์อันนี้ อ๋อ TikTok Live Studio มันถึงจะขึ้น ไม่ได้ไลฟ์นะครับไม่ได้ไลฟ์ อันนี้ทดลองให้ครับ อืม นี่เราก็ไลฟ์สองแพลตฟอร์มมันนี่หว่า แต่อยากจะไลฟ์ของ เวลากดไลค์ใน TikTok เนี่ยมันขึ้นชื่อไม่ครบเป็นเพราะอะไรวะ สามารถแก้ได้ไหม แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ผมสังเกตหลายรอบแล้วเวลาไลฟ์ TikTok เนี่ยมันจะขึ้นชื่อไม่ครบ มันจะขึ้นแบบเป็นตัวหนังสือผิดๆเพี้ยนๆเนี่ย ผมลืมเอาเสียงเข้าใส่หูฟังเลยไม่ได้ยินกัน ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ญี่ปุ่นอันไหนวะ อันนี้มันเกาหลี อันนี้ญี่ปุ่น โอเค ประมาณนี้ก็ได้ เจอกัน2 ทุ่ม2 ทุ่มครับ ตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์เด้อ ตอนนี้ทดลองดูเฉยๆเราไปดูใน จะลองใน YouTube ก็มีนะ ไปดูได้ไปตำที่ YouTube ได้ด้วย YouTube ดีเลยกว่าอีก Twitch กับ YouTube ดีไหม TikTok มันหักตังค์เยอะไปหน่อย